เอากุ้งขึ้นมาขายครับในกุ้งแม่น้ำเบิ่ง
ใหญ่เด้อครับพ่อครับพี่น้องพี่น้องครับผม
เบิ่งเบิ่งพี่น้องกุ้งใหญ่ครับนี่ครับบักใหญ่เลยเด้ตามมันไก่เตามันไม่ได้ย่างกินทีหลัง มีแต่มองกินทั้งนั้น
ฐานนี้เจ้าบาท
เอาไปเลยค่ะสามพัน
สามพันโอ้ สุดยอดครับ ย่างกุ้งถาดสามพันครับผม
เบิ่งเริ่มพี่น้อง
ครับ
เรียนเวลา
สวัสดีสวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาผมขึ้นดีๆนะแม่
วันนี้ลูกชายมา
เกาหลีเกาหลี
สาวลูกชายครับพี่น้อง
มาหา
เลยพาขึ้นมาหาหลาน
น้องมะลิครับผม เจอน้องมะลิครั้งแรก
อีหลานจะเอาอย่างบ้างแม่จะเอาอย่างไข่มะลิเนาะ
นอนแล้วก็ตื่น
ไหนยายฟางของขวัญน้องมะลิอะ เอามาเร็ว
เอาเร็ว
โอ้
ต้องเอาไปเช็คด้วยนี่จ้า
อีหลามีแถวกัดเบิ่งเด้อ
ของขวัญน้องมะลิครับผม
เออเอาดึงดึง
ต้องใส่ไงเขาทำไม่เป็น
ดึงขึ้นกันเลยครับ โอเคเอาตัวเองใส่
น้องมะลิ
โทษโทษโทษ
นี่จากน้ำเมฆนะ
โอ้โห
ขันจากผู้อื่นบ่สงสัยได้ค่ะขันจากเมฆนี่ต้องเอาไปเช็ค
อีหลาเอาไปลองเบิ่ง
เอาใส่เมฆก็ใส่ให้หลาน
ใส่เนี่ย
ใส่เลย
กับมีขออยู่
ก็ได้ก็ได้ขอ
ยังไงเนี่ยก่อน
มีมีเอ่อที่คล้องอยู่
เออนั่นน่ะสอน
ก่อแล้วเธอก็บีบมือสั่นแล้วล่าสุด
เขายันเขียนร้าน
เจ้าสิย่านเฮ็ดหยัง
ร้านนั่งบอก
ร้านเอาแงนก็
แม่เอาใส่นะ
เอาแม่ปุ๋ยใส่แม่ปุ๋ย
เอามือส่วนก็ดู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน
เออซ่อนมองหัวผมเนี่ยหัวเป็นจังเออเอานอนเสย
เอานอนเลยเอานะเมฆ
บ่พอใจมันเสียน้อย
ได้วอดติได้ยังไงว่าลิ้นลืมตาว่ามัน
วิธีก้อนวิธีก้อนนี่ล่ะนะ
ไอ้บ่าวสิเอาเสียง่ายย้ำใดเนี่ย
นู่นแหละครับ อีกนานอยู่
กดดันครับผม
ขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วย
อีหลาก็สวยแต่ว่าลูก
ขอบคุณค่ะนะเมฆนะ
ไม่พอใจไม่พอใจ ไม่พอใจ
ขอบคุณค่ะโอ้
ไอ้หลังแม่สินอนหลับ พ่อว่าให้ไหนไป
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนเพื่อนตาน้อยเบิ่งว่าเมฆแน่คนน่ะอย่าล้ำเสือ
ลืมตาแล้ว
แม่มันตะเบิ่งเถอะได้แม่เอ้ย
ค่ะ เออนะ ขอบคุณค่ะ โอ
เดิน้ตื่นตื่นตื่นอีละเมฆละ
ยทรมานดิ
เราอยากนอน
เอา
รถให้ผมได้บ่ขับพะนะไปต่อท้อง
รถเดียวครับ รถเดียว เขาว่าโหลดอะเขาไม่เคยสื่อเนาะ
โอ้ยล่ะคนสว ยคนสวยไหมคะ
อืม
เบิ่งมือน่ะล่ะปุ๋ยนิ้วมือเรา
อุ้ยมือยาวยาว
เบิ่งนะเบิ่งนิ้วมือเรานะคนน่ะคนน่ะคนน่ะบายเอากับเป็นเด้อแม่
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เออยิ้มนะยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวานเลยค่ะ
เบิ่งข้างน่ะล่ะแม่
ยิ้มหวานเลยค่ะ
ต่อไปเป็นเด็กที่สดใส
จริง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 
เอ้ยพ่อไปได้ของดีมาแต่ทางใดนี่ครับ
พี่น้องเอ้ยโชคดีมื้อนี้
เออ
ไปอัน เอาอัน ปลาแห้งมา แล้วก็ไปเอาปลาล่า ปัดไปพบเพิ่นเอากุ้งขึ้นมาขายครับเนี่ยกุ้งแม่น้ำเบิ่งกามมาลดพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเอามาเบิ่งกัน
ป๊า ด ใหญ่เด้อครับพ่อครับ บ่แม่น
เด้อ
โลละห้าหกร้อยพุ่นบ่นี่ครับพ่อ
อันนี้บ่รู้ เพิ่นขายให้โลละสามร้อยเลย
ป๊าด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวกุ้ง คัน เยอะได้นำเพิ่นอีกอะยามเฮาไปเฮาก็โทรถามล่วงหน้าได้แต่พอเลิกย่างเอาก่อนเนาะ
เอ้า เอิ้ด
ว่ามันใหญ่เติบได้กุ้งคันรุ่น
ไซส์ยักษ์เลยตัวนี้ครับพ่อครับ
จังว่านี่ละพอก็มีเคยเห็นรุ่นนี้เออเห็นกระแตหึงแล้วล่ะเนาะที่เพิ่นอันมาขายเฮ้ยอัน ปัดแม่ใหญ่ทูนเอามาขายให้แต่คราวนั้น ถึงกับโคปีนี้ละ
ฮึบฮึบตายแล้วเด้เนาะครับพ่อครับ
ตายแล้วลูกตอนนั้นเพิ่นเอานั่นกับไม่ไหม้อยู่นั่นละบัดนี้มันก็สอบแล้วมาฮอดเนาะ ถึงไปรับอันลูกชายแน่
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
กินตัวกินพี่น้อง
กิโลละสามร้อยอีหลีบ่ครับพ่อ
แม่น
แม่นลูกกิโลละสามร้อยบาทเดี๋ยวเราจับยกโชว์พี่น้องเบิ่งกัน
โอ้โห
บาทนี้ ล้างล้างจากไหนกันเนาะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับผมโอ้ย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องกุ้งใหญ่ครับพี่น้องโอ้ยตัวนึงมีทันเฮือนอยู่นะ
เออเอาไว้หั่นละ
นี่ครับตัวบักใหญ่เลยเด้
ย่างข้าวเดียวก็ได้กินกุ้ง
กิโลละสามร้อยครับพี่น้องอู้ยอ่อนสอนพี่น้องคนนะฮะระยางกินตอนเที่ยงนี่ละตำมะฮุ่งได้ใหญ่มากับ ย่างกุ้งตำมะฮุ่งมานี่ ฮาดมันใหญ่ปานนี้ได้เนาะมีแม่น้อยได้นี่ครับพี่น้อง ปะโตปะโตเราเสื้อเตาได้ครับบัดนี้ย่างเลยละ ที่นี่ถ่าเกิดในเนาะลูกย่างกุ้ง
แม่นอยู่ดอกครับพ่อครับ <laughs> บ่ได้ทาเกลือ
โอ้กามมันละสุกทีหลังละกามมัน
เอาแต่ว่าคลิปนี้ออกไปนี่แต่ว่าคนนี่ต้องถามหม้องซื้อนำเราหลายแท้ๆเลยเอา
เออถามกับระบบพี่น้องกันละ
กิโลละสามร้อยบาทป๊าดโธ่
เพิ่งเคยเห็นนี่ละพี่น้องแต่เพิ่นก็ละมีได้ประจำได้ดอก
ครับ
กุ้งแม่น้ำนี่มันเป็นบางมื้อบางช่วง
แล้วแต่มื้อใดแต่แนวของหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ
ห้าตัวเต็มเตา
ป๊าด
หกตัวเอ้าพอดีสุดเตา ย่างสามรอบแล้วยังละเมิด
สามรอบบ่ครับพ่อ
แม่นยังหลายตัว
นี่คร
โอ้กุ้งตัวใหญ่หวัดดีเด้อจ้ะ
ับพี่นิดครับผม
กำลังสิเตรียมกะละมังเฮ็ดปลาแดกจ้ะ
อ๋อ แพ็กปลาแดกครับผม
เฮ็ดปลาแดก
นี่แหละครับผม
พอพริกแล้วเนาะซุ่มเฮาก่อนนี่ เออ
บู๊ย
คืองามแต่ว่า กามมันกายเตามันแล้วไม่ได้ย่างกินทีหลังกามมัน มีแต่มองกินทั้งหมดเด้
อืม
นะอู้ กุ้งไหม ใส่ไว้เนี่ยย่างสุกคักประมาณนี้ได้เนาะเพิ่นว่า
โอ้มัน ครับพ่อครับ
โอ้มันคักกว่าแล้วนี่ตัวนี้ ย่างกุ้งนี่สุกไว
สองสามนาทีก็ได้กินแล้วตัวนี้ครับพ่อ
โอ้ย มันสุกแล้วข้างนี้ข้างนั้นสุกก็ได้เลยแล้วลูกบาน
ครับพ่อ
ตัวนี้อยู่เนาะจังไร ตัวเลยสุกก่อนออกก่อน ลูก
ได้แล้วครับพ่อครับ
มันลักไม้เราบอกคือควันหินหิน
โอ้ย
มันกุ้ง
โอ้ไหม้ไปหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย แล้วกามมันละมาย่างกินที่หลังดอกพี่น้อง ขั้นละเอา เฮาพร้อมเดียวกับพ่อน้อยกับเอ็ดมีเปลี่ยนประเดินย่างพร้อมทางกามนี่
เตาเข้ากับ
เตากับประมาณนี้ว่ามันใหญ่เติบแล้วตัวนี้จะหาดครึ่ง
ประมาณนี้นะครับเนาะ กุ้งสดๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ปาดคือไข่หรอวะ
มันแบบมันกุ้งอยู่
ย่างกุ้งนี่ได้กินไวเนาะ
นี่ครับ พ่อน้อยกำลังย่างกุ้งรอบสองอยู่ครับผมโอ้ย มา
ผัก
ชม แม่ปางตำบักหุ่งครับ อันนี้แม่จะใส่แม่บุญล้ำบ่ครับ
ใส่ของเราบ่ลูกรึจั่งใดเอาใส่ของเราเอาลูก
อ๋อใส่ของเฮาบ่ครับผมอ๋อ อ๋อ ใส่แบรนด์กับของนะครับเนาะ
แม่น
<laughs>
เพราะว่าแม่เติมน้ำใส่แล้วเดะ
คือแบบว่าที่ได้ไปซื้ออั่นทางอื่นมาคือตำอยากเฮ็ดปลาแดก ขวดขายครับผมก็เลยซื้อมาลองชิมหลายๆสูตรครับ
ชิมเบิ่งอันใดสิแซ่บ
แม่นครับ
ก็แซ่บซุอันแซ่บคนละอย่าง
แซ่บซุอันแซ่บไปคนละแบบเนาะครับเนาะ
แม่น
แล้วแต่ผู้มักครับผมแนวหมู่นี้ นี่ใส่บักกอกครับ โอ้ได้บักเขือนี่นำพร้อมตัวนี้ครับแม่ครับ
แม่น ได้บักเขือน้อยแล้วเด้อบัดทีนี้
แม่ไปได้มาแต่ทางไหนนี่ครับ
มาตั้งแต่ อั่น ตลาดวันอาทิตย์
อ๋อ
คุณยาย
ตำ
จักหน่อยของเราก็ได้กินดอก
อันบักเขือนี่ปลูกง่ายเนาะครับเนาะ
แม่น ดกพร้อม
ถิ่มมะลำมะลอยก็ได้เป็นกินเป็นนั่นแล้ว อืมขาดบ่ได้เด้อครับนี่
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง
อื มเติมครับผม
ตำบักหุ่งต้องตื่มจักหน่อย
<laughs> นี่ก็ขาดบ่โอ้ปูดองก่อนครับ
เอาปูใส่ อืม
ปูดองแม่แช่ตู้เย็นไว้เนาะครับ
แม่น สิหมดละ สิหมดสต๊อกละ
อืม นี่ครับ
อืมใส่ของเราดีกว่า
มื้อนี้แม่ปางก็ไปเอาปลาแดกมาครับ ก็คือปลาแดกนี่คือเราสิไปเอามาแล้วเรามาแปลงเป็นสูตรเราครับผม แล้วก็รอให้มันเป็นดีดีแล้วเราจั่งเอามานำขายครับ หนึ่งบวง สอง
ปลาแดกแม่ปางนี่นัวแท้เดะ
นัวหอมเนาะครับแม่ครับ
แม่น
แล้วก็บ่ บ่คาวครับ
ใส่ตอนให้พ่อน้อยก่อน
ตอนปลาเค็งบ่ครับแม่ครับ
แม่น ตอนปลาเข็งอันนี้ มันจะ อั่น จ่งมานำ ใส่ถาดอยู่พู้นบ่ลูก
ครับแม่น หรือว่าแม่อยากใส่นี่ไปครับ แล้วก็จั่ง
เทพู้นบ่
อืม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อืม ตำบักหุ่งปูดองครับผม
ตำโบราณบ้านนอกบ้านนอกจักหน่อย
ล็อตใดแล้วนี่ครับพ่อครับ
ล็อตที่สอง ยังอีกรอบหนึ่งพอเด้
อืม
ตัวนี้สุกแล้วละบัดนี้ นี่พุ่นพี่น้อง
อื
ย่างกุ้งใหญ่
ม
แต่ว่ารอบแรกพอเอ็ดมีเป็นบัดนั้นยังย่างกินที่หลังเอากามมัน บัดนี้ เลยเอาแบบม้วนเซอร์ได้การนี่
อ๋อ
มีเคยได้ย่างกุ้งใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปาดพี่น้องเต็ม เต็มถาดครับผม โอ้ ลาบปากคักอีหลีครับ นี่ล็อตสามล็อตสุดท้ายแล้วครับ
เหลืออีกหกตัว
โอ้ยสิบ่แม่นเกือบยี่สิบกว่าโตอยู่บ่ครับพ่อครับ
สามหกสิบแปด สิบแปดตัวเกือบละเกือบยี่สิบ
นี่น้องปุ้ยจัดจานอาหารครับผม
ผู้จัดเรียงค่ะ
แนวกินสิแซ่บหน้าตาก็ต้องดีนำพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> กุ้งดาวกระจายครับผม ป๊าด อ้อมถาดหมอกกอกเลยครับ
ปีนข้างก็ได้ ข้างไปเลย โอ้ตัวกุ้งมันคักแท้ ใส่
ดีใจยังบ่ได้เซาอยู่ครับตำ
เสื้อด่างเสื้อมองคือมีถือเสื้อแน่นอนนี่
เพราะว่าตำก็รู้เดะครับว่ากุ้งมันมีราคาแหมครับ คันไซส์ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเขาก็คิดว่าราคาต่ำสุดมีมีรุดห้าร้อยแล้วคิดว่าในใจ
อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้กินกุ้งสดสดที่เพิ่นหามาใหม่ใหม่จั่งซี้แหมครับ
นี่เพิ่นว่าโลละสามร้อยโอ้ดีเจอหลายขอบคุณหลายๆเด้อผู้ขายเฮอก็ได้
<chuckles> ป๊าดแม่ครับงามอีหลีเนาะครับเนาะไอ้ผักกาดแม่นี่
อืม แม่สิได้ไปเอาลกไปต้มอยู่
อันนี้ตัวแม่ที่เราไปซื้อมาลวกกินประจำแม่นบ่ครับเนี่ยครับ
แม่น
<laughs>
แปลงใดอินมันเฒ่าแล้ว เออมีแต่ลกต้มเลยแหมอันนั้นมันออกดอกหมดอันเดแปรได้หน่อยหนึ่ง
อ๋อคันแปรมันก็สิใหญ่ขึ้นแม่นบ่ครับแม่
มันก็สิเป็นแนวนั้นคันแปร
คือจั่งเบี้ยยากรีดเนาะครับเนาะผักอันนี้
<laughs>
<laughs> คันแม่นคนอยู่แถวอั่น
ถ้าว่าต้มจั่งซี้เดะมันแซ่บลูกมื้อแลงสิต้มให้กินอยู่
ครับ คันแม่นคนอยู่แถวบ้านดงน้อยเพิ่นก็สิรู้แหล้วครับ โอ้บ่แม่นเบี้ยยาหูลามครับผม เอ้ย
ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง
นี่ครับ โอ้
เอาไว้ถ้าต้ม
ครับ
ออกดอกหมด
อาล็อตสุดท้ายแล้วบ่ครับบัดทีนี้ครับ
สุกแล้วล่ะครับพี่น้องป่านนี้ล่ะ
โอ
มันยัง้เนื้อหวานดีปุ่นนะ
มาเด้อพี่น้องครับ
ปุ่นนะพี่น้องตัวกุ้งไหมเอาลงปลาล่างอยู่มากินย่างกุ้งนะครับ พี่น้องสุกเลยได้บาทนี่
พี่น้องเพิ่นขี่รถกายไปกายมาเพิ่นก็ท้วง โอ้ หอมหยังว่าติครับ <laughs>
<laughs> ไอแลนด์ว่าคือหอมคือปั้นข้าวจี่แท้มันย่างกุ้งตัวไอแลนด์มาเด้อสนอเรียบร้อยครับพี่น้องสุกแล้วบัดนี้เอาตุกใหญ่เส้นเลยบัด
ถาดนี้จักบาทนี่น้องปุ๋ย
เอาไปเลยค่ะ สามพัน
สามพันโอ้โห นี่ครับ สามพันครับผม
ย่างด้วยใจ <chuckles> ประมาณอยู่เดะประมาณ
แต่ว่าคันแม่นราคาดีๆก็ก็แม่นก็สมราคาอยู่เดะเนาะน้องปุ๋ยเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นบ่
ถ้าออกไปตามร้านตามอันนี้เขาคิด
เพราะว่ากุ้งมันใหญ่เดะเนาะ
แม่นค่ะ หัวแบบ อื้อฮือ
อืมกับตำบักหุ่งนี่ก็ห้าสิบบาทแล้วครับ
มันทุกตัว
ครับผม
บ่พ่อ
ครับผม
มันพักบ่ลูกเออ
นี่ล่ะน้องปุ๋ยครับ
คือใส่ถาดอะปุ่นนะ
เนาะมันจั่งดูเขียวเขียวเนาะ
ใส่ใส่ถาดตัวปุ่นนะเขาใส่ตัวนี้ออมเลยลูกนี่ใส่ตัว
แม่นบ่คะพ่อ
อ๋อๆ
นี่
หรือว่าเอาลงนี่
แต่ว่าเอาไว้แบบนี้ก็ดีเดะครับผม
บ่เอา แม่นบ่
เนาะมันดูเป็นตัดสีดี
แม่นครับ
เอาเอาสันได้ได้
ดู นี่ล่ะแบบแบบแบบก็เราน้องปุ๋ยครับ
เนาะ
นี่ สุดยอดครับ
เออดูตัดสี
ย่างกุ้งถาดสามพันครับผม
ถาดสามพัน ย่างด้วยใจค่ะ <chuckles>
<laughs>
ทายไป
นี่เด้ตำมะละกอ
ป๊
รีวิวอาหาร
เออเออใส่รีวิว
าบ
มาเด้อค่ะโจมบ่ได้
เนี่ยพ่นพ่นพ่นลูก
มาทั้งทีครับ
ลูกเออไอ้ใส่ละรีวิวรีวิว
นี่กระทินหน่อยสิรีวิวครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งท่าถาดมีถ้อยออกไป
โอ ใหญ่ครับ
ถาดใหญ่มาก
มันใหญ่มาก คุณนะว้าวโถเสียดายแต่กินตำบักหุ่งนำหมู่บ่ได้เว้ย
นี่ครับ โอ้แต่มันคงแสบมากเลยบอกเลย
กินกุ้งไปซะก่อนลูกมัน
จ้า
ไม่น่านี่จำ
มาเด้อค่ะ มาเด้อ
มีเข้มตัว
บ่
นี่ครับลงหม้อ
ลงตัวนี้เป็นตาแซ่บเอาพอ
ให้พอน้อยครับป๊าดตัวใหญ่ครับ
ตัวน้อยโพดตัวนี้ใหญ่
เบิ่งแหน่โบ
มันคือเป็นแต่จะ
นี่
มันเป็น
อ่อนตัว
จั่งแดง
มันๆกินอ่ะ
กุ้งแท้พี่น้องเอ้ย
สิบ่เมา
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมาเอาทางหางมันก่อนเนาะลูกเนาะ
โอ้ จับหยากินไหมแม่ไปกินตัว
อืม
ปวดปวดเบิ่งเนื้อมันพี่น้องคน
เดียวเขาก็ไปแล้ว
กับขนาด
เจ้าสิติดใจกินเลยอิน
ต้องหุงข้าวเจ้า
กุ้งเลยยังมันก็ดอก
แซ่บยังละ
ร้อนๆเนาะ
อืม
หยอดน้ำจิ้มซีฟูด
คันแซ่บยังละต่อตัวสอง
มันคือเป็นตะฟง
มีมันบ่มัน
เบิ่งได้ยายปางหาฟงเสนะ
ป๊าดมันคักเถอะวะ
ห่วย
มันอยู่หัว มันอยู่ตัว
เดี๋ยวเด้อ
ปุ๋ยปุ๋ยไปเอาตัวนี้ไปไหนจ้ะ
โอ้ แต่แต่มันมันโพดเนื้อมันหาดก่อนละ
อืม
เอาเอาแนวนี้เลยแล้วนี่
มันหอน
ไอ้เพิ่นมีเยอะแล้วไง
พูดอ่ะ ลึก
เอ้ยเนื้อ
ๆอืม
ไอดินบ่มากินกุ้ง
คุยตำมะฮุงก่อน
แต่มาหุงแซ่บมาก
แห้งหมดแล้ว
ครับ
พี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นนั่งบนรถขี้ดินก็ไม่ออก
ฮะ อยู่หัน
เพิ่นมันก็ย้อนมันโคตร
อืมแซ่บพี่น้องมาเด้อครับ เว้ากันก็ได้
กูด
ว่าจังได
โอ้ผู้สาวอยู่ข้างใดเนาะครับเนี่ย
สาวอำนาจค่ะ
ถ้าคุณออกจากมุกไปคุณจะหลงในอำนาจ
เฉียบ
ว่าดีเฉียบ อืม
ไงว่าเอา
ใหญ่
อันนี้บ่เจ้าซื้อมาฝากข่อยปีใหม่
พ่อพ่อซื้อ
ปีใหม่ บอกในน้ำเจ้าของบ่ได้เด้ติ
ไอดินมากินเขาน้ำครับ
เดี๋ยวสิคมค้อนไปโลตัสจังหน่อยนี่
โอ้โห
แซมเปิดร้านเมิด
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยปุ๋ยคุย
แล้วเอาเอาคุยกับส้มตำคือพอมันจึงเป็นตาแซ่บ
ขึ้นมาโชว์หน่อย ใส่หน้าโชว์หน่อย
ทำใหญ่ๆละปุ๋ย
นิ่ง
นี่เอาใหญ่ๆเลยบอกแบ่งครึ่งซะ
คนงามต้องกินคำใหญ่ๆเออ
เอาสั่นๆ
นั่นล่ะ
เพื่อพี่ไส้
กินคำใหญ่กับงามหลาย
อืม
โปมๆเลย
อ้าว
ตำมะฮุงยายปา
เป็นตะยานเลยผู้สาว
ปีหนึ่งเลยกิน
มาครับพี่น้องวันนี้
ให้ตัวหอนหา
ต้องบ่ล่ะ
อืม
เอาละก้อนเดียวไปก็ได้
โอ้จะได้ตำมันมันจะเลย ปรุงไง
มันมันดีดีมันเอาไปคลุกกับ
ได้ครับพี่น้อง
หอมเดียวน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม
เป็นกุ้งถึงปูตัวนี้
ระวังกลางมันเด้อ
มัน เลยปางให้น้ำจิ้มเห็นบ่เห็นตำปกๆแค่ตำ
เก็บ
มะละกอ
มะฮุง
ลูกก็กินกับมะฮุง
อืม
โอ้โห
กินเนื้อย่างนี่วะ
นี่เป็น
แซ่บอยู่มันมัน
กินก็เหมือนนมเกาหลีด้วยพี่น้อง
โลละสามร้อย
หัวบังมูมด
หัวบังกล้อง
บังเบิดกล้อง
มันมันผักเนาะ
ปอ
แมงวันเป็นน้ำเดือดจ้ะ
มัน
เจ้าเล่งไว้หรอบ่รถ
หืม
ยี่ห้อหยัง
เลี้ยงแล้วเลี้ยงไปโดนหลายเดือน
บี เอ็ม เอ็กซ์
หลายอย่างหลายแนวล่ะต้องไปได้ซื้อยักษ์
เจ้า
ตำมะฮุงไม่ได้
คนถ่ายรูปมันต้องใส่รถปิกอัพเลย
นั่นว่า
แม่
รถบานนะเดี๋ยวละ
หืม
แม่เจ้าก็เอาคันเพื่อนน้องเจ้ามาส่งหันเลยเท่เถอะแต่แลนแต่แลนมาใช่อีพ่อว่าคันนี้แน่นอน
หมอมีมักรถ
บ่แม่นข่อยว่ามันบ่แม่นแม่นเฒ่าเพิ่นว่าลงรถมาแม่นอีหลี
คำน้อย
อืมต้นที่ดูดนิ้วพี่น้องแซ่บ
แต่มะฮุงนี่แม่เข้มบ่ล่ะมันนี่
แซ่บเรียกว่าแซ่บ
ตัวใหญ่
เพิ่นกินบ่ทันได้เลย
กินหลายๆได้อลูก มีค่อยได้กินนะ เซ็ตหิมปะเลย
เดี๋ยวจั่งกิน
อืม
นี่เซ็ตหิมปะเลยลูก
อืม
ข้างนี้ข้างนี้
มักไปหุ้มอยู่ข้าง
ปากมันใหญ่
ปากเพิ่นน่ะปากเพิ่นใหญ่
อืมไม่ได้ออกแล้ว
หุ้มตลอดเลย
เอาน้ำลายแล้ว
บ่หลาย
อืม
ไม่สิล่ะ
อืม
เฮ็ดจั่งใดสิได้กินน้อมันมัน
อิหยังมันใช่
อืม
หัวมัน
มันกินได้อยู่บ่พี่กินบ่ได้
ฉันอยากได้ข้าว ข้าวจ้าวร้อนร้อนเทจวกลงคลุก
อืมอืม
เด้ข้าวปุ้น
เขาเจ้าหมดแล้วบ่ใช่
กินได้อยู่บ่ข้าวปุ้นตุ้ยเลย
ใส่ผักแล้ว บ่ได้
เอาไว้ท่าพ่ออีนางแล้วบ่ลูก
แล้วข้าวจำเนี่ย
<laughs> นี่เด้
ใช่ใช่
ใส่เอาไว้ท่าพ่ออีนาง
เอาบ่อีแหน่อยากโต
ข้าวมันกุ้ง
โอ้
เออข้าวมันสด
สามโต๊ะก็อิ่มแล้วอ้าย
ง่าย
บ่อิ่ม
เออตัวนี้เนื้อแน่นแต่ว่าตัวบางอย่างเนื้อจะหลมจังเลย มันยังหนุ่มบ่
ยังยังบ่สุกดี คุยวะ
อันนี้แข็งทึกๆเลยโอ้
มันเป็นจังซี่เลยลูกปูน
แต่ว่ามันต้องเท่านี้ถ้าสุกมาก
แต่ว่า
ไม่ตัวแรกไหม
เป็น
มัน
ตัวแรก
กัดๆปาก
นี่มันทุกตัวเด้อครับพี่น้อง
ที่พ่ออันเนี้ยมันมันไม่เป็นตัวเลยมันเป็นน้ำ
สุดยอดเลย
กล้ามบ่เอิ้น
เจ้าไปกัดถูกก้ามถูกอิหยัง
อืม
หันเข้ากล่อง
มันบ่
กล้องเสียงเองหน่อยนึงบ่ลูก
บาดปากบ่
บ่บ่บ่
พ่อตามีเทงเอง
เป็นสักๆคันๆ
อืม ตัวตัว
หามีเบ็ดเพิ่นเนาะได้การอยู่ว่าว่าแต่
บ่เห็นตัวบ่
ว่าแต่เห็นเนาะพี่น้องตำหุ่งห้าวพี่น้อง
คลิปนี้ก็อาจสิ
ไม่เห็นยังไงเปล่าอยู่
ไม่เอียงเอียงหน่อย
มันก็มันเอียง เดี๋ยวเอาไปปรับในโปรแกรมวะ
อืม
โอ้ปรับได้ในโปรแกรม
ได้
ตากล้องเด้นี่
ได้เบิดละ
อืม
เดี๋ยวไปหมุนอันนี้เอาเลย
แต่ตำบักหุ่งแซ่บอีหลีว่ะ
แซ่บก็กินลูก
ไม่ตำแซ่บมันนี่เลยอะ
เอาปลาแดกไปตำ
นัว
กินปูดองก็คิดฮอดหลานข้อย ตัวไปนอนสารคาม
ตัวนี้เนื้อแน่นแซ่บอย่างคักเลย
เกือบเจ้าเดี๋ยวเอาไปฮับบักจอมอยู่นะ
<laughs> แม่บอกให้ฟังอยู่
ตากล้องจอม
บ่น่าบอกมันขึ้นเครื่องบินเด้ออ้าย ข้าสิไปรับเอาดอกอยู่ร้อยเอ็ดหั้น
เอาอีปู่เพิ่นเว้าเดะ
แห่งสิว่าหนักกว่าเก่าเลย
คันมาเที่ยวหน้าสิไปรับเลาว่า เลาสิรู้จักสนามบินบ่ล่ะ
ข้อยเข้าไปข้อยยังตกใจกว้างคัก
มันก็อยู่คือสุวรรณอยู่เด้อเหรอ โอ้มัน
มันดอนเมือง
ต้องมาขึ้นดอนเมือง
อืม
เดี๋ยวฝากคลิปพี่น้องก่อนบัดนี้ เอาท่าพี่น้องเอ้ยยางกุ้งไงนี่แซ่บกับตำมะฮุงครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง
ตำหุ่งมันแซ่บอยู่
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
หมูข้อยก็บ่ใส่ถุงให้ข้อย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผม ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แซ่บๆนำกันนะครับ
แซ่บมากเลย
ได้การบ่ลูกเอาเต็มที่
สุดๆ